สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ที่ ตำบลขนงพระอำเภอปากช่องเขาใหญ่นะครับ ครับนี่หลวงพ่อทวดนะครับท่านเห็นไหม องค์นั่งท่านนั่ง เขาอยู่ที่เขาใหญ่ใหญ่ที่สุดในโลก อันนี้แล้วก็นี่ที่จอดรถนะครับเอาหมุนดูนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมหกแปดครับ วันนี้อากาศร่มรื่นสดชื่นดีครับ ฝนตอนนี้ฟ้าฝนอาทิตย์ก่อนฝนตกทำให้ต้นไม้สดชื่นต้นไม้เลยเขียวนะครับ เดี๋ยวไปดูท่านนะครับ ไปทำบุญเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ ถ้าท่านมีโอกาสว่างก็มานะครับ วันนี้วันเสาร์ เสาร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมหกแปดครับลุยกันเลยครับเขาใหญ่ด้วยครับ ครับแล้วก็ที่จอดรถแล้วก็เดินมาครับ ก็มีป้ายเชิญชวนไปเคารพสักการะ ตามวิถีชาวพุทธเนาะ อันนี้ก็เป็นแหล่งขายค้าขายของชุมชนนะครับ ก็มีขายลอตเตอรี่ขายสินค้าชุมชนนะครับ ขายต้นมงต้นไม้นะครับ นี่มีช้างให้ลอดท้องช้างด้วย มาพันหนึ่งกัน ขายเกี่ยวต้นไม้กล้วยไม้ไหว้พระยี่สิบบาทนะครับ ครับมีต้นมงต้นไม้ขาย หลาย อันนี้ก็เป็นของฝากกระโปรงกระเป๋า ครับ ขายของฝาก ของฝากโคราชบ้านเราขนมนมเนยมีหมวกด้วย มีเสื้อผงเสื้อผ้าด้วยนะครับ มีกระโปรงกาแฟด้วยนะครับ มานะครับอันนี้ก็มีช้างให้รอดเลย <laughs> ทำบุญนะครับ บูชาช้างเผือกนะครับ ครับ ลอดท้องช้างเผือกนะครับ ก็ตั้งนะโมสามจบก็ลอด ใหญ่มาก ครับก็มีก๋วยเตี๋ยวขายนะครับ มีแคนนะครับ อ่ามีดนตรีฟังด้วยครับ อันนี้ก็อยากให้คุณยิ้มนะครับ อ๋อณวันนี้นะครับ เอ้ามีรถมาด้วยเนี่ย เรามีรถ <laughs> รถโดยสาร เล็กๆอ๋อ โอ้ลงโตของพ่อโตใหญ่มาก มีพระพิฆเนศ สวนสัปปายะ มีสวนดอกไม้ด้วยนะครับ มีตักบาตร ขายลอตเตอรี่นะครับ นี่ก็มี ทำบุญนะฮะทำบุญ มาข้างล่างก็เป็น ครับไปเรื่อยๆครับ อ๋อมีเอกไข่ด้วยเอาทุกอย่าง ช้างมีอยู่สองเชือก
กราบไหว้ขอพรกับองค์หลวงพ่อทวดเสร็จแล้ว ขอเชิญทุกท่านเข้าไปชมสวนสัปปายะ อยู่ด้านซ้ายมือองค์หลวงพ่อทวดเข้าไปชมบรรยากาศร่มรื่น มีมุมถ่ายรูปสวยๆ มีร้านกาแฟ สวนดอกไม้ สนามเด็กเล่น และฟาร์มแคคตัสนะคะ เข้าชมฟรีค่ะ หรือท่านจะกราบไหว้ขอพรไอ้ไข่
สวนสัปปายะ
ขอเชิญด้านซ้ายมือองค์หลวงพ่อทวดนะคะ
โอ้ มาดูหมูด้วยครับ หมูแคะ ป้อนน้ำหมูกระต่ายนะครับ นี่มีแพะนะครับ แพะน้อย โอ้ยิง ตุ๊กตา แคคตัสนะครับ สวนสัปปายะ สวนสัปปายะเขาใหญ่ ทำไมร่มรื่นเลย นี่ ชอบจัง ร่มรื่นร่มรื่นครับ เรียกก็มามีสวนสัปปายะข้างๆนะ เป็นดอกไม้ อ๋อ ที่ขายของเลยครับ มาเยี่ยมมาชมนะครับ โอ้ดอกซาเวียสีม่วงสวยมากครับ อืม สวยๆครับสวย เด็กๆน่าจะมา พักผ่อนหย่อนใจได้ที่นี่ครับ โอ้สวยมากครับชอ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 บ ครับ มาพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับนี่ประตูสีม่วงเนี่ย ประตูม่วงบานเย็น รอตัดให้แตกใหม่ ประมาณนี้ครับ ครับสวัสดีครับ